สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ พื้นที่แห่งความลับของไฟศักดิ์สิทธิ์จะเปิดขึ้นอีกสองอาทิตย์ พี่สาวของเจ้าก็มีสิทธิ์เข้าร่วมด้วยนะ ท่านพี่ท่านต้องการจะเข้าร่วมกับพื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหรอ เข้าร่วมสิเนื่องจากข้าได้ทำผลงานการแข่งขันมอลลิ่งได้อันดับที่ดี เลยได้เป็นศิษย์ของลานจิตวิญญาณ ข้าจึงมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกับพื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์ด้วย ผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่ดอกไม้ที่บอบบาง การฝึกฝนจึงเป็นเรื่องปกติ อันตรายหลิงเฟิงเมียศูนย์บุก เมียว ฟุ่ม จิ๊บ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  แห อย่าตกใจไปเลยอสูรตัวนี้ข้าได้ปราบมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันจะมาเป็นคนในครอบครัวของเรา ข้าตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าเอี้ยง แหหลิงเฟิงเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดแน่เลยที่สามารถจัดการกับสัตว์อสูรระดับนี้ได้น่ะ เนื่องจากท่านต้องการจะเข้าร่วมกับพื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีเจ้านี่ท่านวางใจได้เลย เมื่อกี้ข้าตกใจไปหน่อยหวังว่าเจ้าจะไม่โกรธข้านะ เออ น่ารักจังเลย อืม สิงโตหัวเน่าแล้ว ไม่ว่ายังไงพื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์ก็อันตรายอย่างมาก หินผลึกทองคำนี่จะช่วยให้ท่านเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว อ๋อ และนี่ก็คือส่วนของพวกเจ้า รีบเพิ่มความแข็งแกร่งและคอยปกป้องพี่สาวของข้าด้วยล่ะ ฮึม ว้า ดีกันดีกัน เฟิงเอ๋อ ดูสิเขาเข้ากันได้ดีเลยนะ พี่สาวยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์ ท่านจะพึ่งพาผลึกทองคำอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ท่านต้องฝึกฝนตัวเองด้วย ข้าต้องการจะสอนทักษะพิเศษให้กับท่านด้วย สองอาทิตย์ต่อมา พื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นที่ลึกลับอย่างมาก เมื่อคนเข้าไปแล้วมันจะสุ่มและส่งคนไปแต่ละที่ซึ่งมันจะกระจัดกระจายกันไปแต่ละที่ เมื่อพวกเจ้าเข้าไปแล้วก็จงรีบหากันให้พบและอยู่ด้วยกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าเอง เข้าใจแล้ว ไปได้แล้วล่ะ ศิษย์พี่หลิงเฟิงกับท่านพี่หลิงชิงขอให้พวกท่านปลอดภัยนะ ก่อนที่พวกเราจะกลับมาฝากดูแลอาจารย์หยุนหมิงด้วยนะ เจ้าศิษย์รักของข้าจะเป็นศิษย์นักเล่นแร่แปรธาตุอย่าทำให้แผนกของเราต้องผิดหวังล่ะ ไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะอาจารย์ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน อ่ะ นี่คือของท่าน นี่ท่านอาจารย์ อย่ารีบแต่งงานจนกว่าข้าจะกลับมาล่ะ เจ้าโง่เอ๋ย ข้าจะไม่รีบแต่งงานหรอกนะ จนกว่าเจ้าจะกลับมา